กระหน่ำมากเลย ทุกคนคะตอนนี้ 4:30หรือว่า 5:00แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์ แวะเข้าห้องน้ำทำธุระแล้วก็ซื้ออาหารนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือแหลมศอกนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะกูดค่ะ เดี๋ยวถ้าเราถึงที่พักถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะคะ ดูสิหน้ายังแบบว่ายังไม่ตื่นเลยทุกคน วันนี้เรารับบทเป็นคนขับรถด้วยนะคะ รับบทเป็นสมหญิงหนึ่ง ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึงท่าเรือแหลมศอกแล้วนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็คือดูสิฝนตก แล้วก็เดี๋ยวกำลังไปเอาตั๋วเรือก่อนนะคะ นี่หมูนั่งรออยู่ในรถคนเดียว เดี๋ยวรอเวลาตอนนี้ 9:30เรามาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง ก็ 10 โมงเรือน่าจะออกเดี๋ยวเราจะนั่งรถสองแถวเข้าไปที่ท่าเรือแล้วก็ค่อยลงเรือสปีดโบ๊ทกันนะคะ นี่หมูมาที่เกาะกูดเอ็กซ์เพรสนะคะ มันก็จะไปจอดที่หน้าที่พักเราเลยนะคะ ไม่ต้องต่อรถสองแถวไปอีกทีนึงเนาะก็เดี๋ยวลองดูไม่รู้จะยังไงนะฝนตกด้วยทุกคนปล่อยๆมากับฝนทุกทริปเลยค่ะ ฝนตกค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ที่พักค่ะ
A few moments later.
ทุกคนค่ะ เราถึงเกาะกูด เอ้ยเราถึงที่พักแล้วค่ะ นี่วันนี้หมูพักว้าวหมูพักที่เกาะกูดรีสอร์ทนะคะอ่ะนั่งดีๆก่อนเดี๋ยวหล่นวันนี้เขาบอกน้ำลงมากค่ะทุกคน เราแบบเมื่อกี้ต้องก้าวขึ้นเรือแบบ <laughs> เกือบขิด แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะฝนก็ยังไปปรอยๆอยู่ คนละทุลักทุเลกับการถือกระเป๋า จะสะพานยังไงเนี่ยดูสิน้ำใสมาก วันนี้เรามาในธีม เขียว เขียว และเขียวค่ะ ไปค่ะ คุณพี่เขาน่ารักมากนะคะ มาถือกระเป๋าให้ ดูสิ คนเดียว3 ใบ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะลง ตอนนี้หลานลงน้ำไปแล้ว แล้วเดี๋ยวทำคอนเทนต์แป๊บนึงถ่ายรูปแต่ละมุมมุมเขาสวยมากเลยนะทุกคนนี่ดูสิ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จน่าจะแบบลงไปเล่นน้ำกรุบกรุบแดดร้อนมากตอนนี้ตอนเที่ยงก็คือพระอาทิตย์กลางหัวมากๆ แต่ก็สู้ค่ะไหนๆมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนคะเราลงมากำลังจะไปเล่นน้ำค่ะ เมื่อกี้ไปพักผ่อนมา ไปนอนมาหนึ่งตื่นนะคะ อ๋อโอเคนะเมื่อเช้าตื่นเช้าไปหน่อยก็เลยเพลียกลับมาพักสักแป๊บหนึ่งนี่5 โมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้โอ้คนเต็มรีสอร์ทเลยนะคะทุกคน คนเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูโอ้ยนี่ คนมาเล่น ก็เป็นเวลาที่โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวมีพายเรือ เดี๋ยวจะลองพายออกไปไม่รู้จะแบบได้ไกลหรือเปล่า ฝนตกทุกคนละลายไม่ได้นอนไปแป๊บเดียวเองอ่ะทุกคนประมาณแบบแค่15 นาทีอ่ะแล้วก็ปึ้มมาเลยลมพัดมาเลยอู้ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้องก็เลยต้องแบบว่าขึ้นมารอทานข้าวแล้วทุกคนค่ะแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นว่าทุกคนในนี้ก็ทานข้าวกันหมดน่าจะแบบรอนานสักพักนึงเลยอ่ะกับข้าวอ่ะแต่เดี๋ยวก็โอเคนั่งเมามอยกันไปก่อนเนาะระหว่างรอเสียดายแทนที่จะได้เล่นน้ำเยอะนะคนตอนแรกคือแดดดีมากเลยนะตอนกลางวันอ่ะแต่พอแบบอยู่ดีๆลมพัดมาฟ้าครึ้มฝนตกตุ่มดังภาพที่เห็นเซ็งอ่ะมากับฝนตลอด ทุกคนคะเอาออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนค่ะ เราเห็นว่าน้ำใสมากอยากให้ทุกคนเห็นไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าคือมันแบบเห็นปลาว่ายน้ำเต็มเลยอะวิ มันคือปลาอะไรแล้วตัวไม่เล็กนะทุกคนตัวเท่าแบบ เวอร์ไปเท่านี้พอ <laughs> ฝ่ามือนั้นเวอร์ไปนั่นตัวใหญ่ไปนะคะ แต่มันก็แบบจริงๆเล่นตอนกลางคืนก็ดีนะทุกคนแบบคนไม่เยอะด้วยแล้วก็แดดไม่ร้อนด้วยอะเนาะ ทุกคนค่ะ Morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเดินไปที่ครัวกันเลย เห็นว่าเป็นบุฟเฟ่ต์มีของน่าทานเยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ทุกคน ทะเลสวยมาก ตอนนี้9 โมงค่ะ น้ำใสมาก ทุกคนค่ะเราลงมาเล่นน้ำแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ร้อนมากเมื่อกี้ลงไปแบบถ่ายรูปที่ทะเลมา ทุกคนคือไหม้ไม่ไหว แต่ว่า ก็ได้รูปดีนะทุกคนนะ ดูสิเดี๋ยวแสงให้ดู ดูทะเล สวยเนาะทุกคนมันก็มีแบบคนมาเล่นเยอะเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์ด้วยเนาะคนน่าจะเยอะแต่เดี๋ยวสักพักต้องแบบพักก่อนแหละทุกคน แดดเที่ยงก็ไม่ไหวเหมือนเดิม ดูให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่คือที่พักของเรา นี่ ก็เดินลงมาก็เป็นทะเล นี่มีสะพานเดินลงไปด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะ นี่ดีทุกมุมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หมู่พักที่เกาะกูดรีสอร์ทนะคะ ก็แบบว่าบรรยากาศดีเนาะ ใครมาเที่ยวกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ หน้าฝนก็ยังแบบว่าเที่ยวทะเลได้นะ ข้ามเกาะมาสวยเหมือนเดิม มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะทุกคน
เอาปั่นสอง
อุ้ยมะนาวปั่น
มีน้ำผึ้งปะ เอาเป็นมะนาวปั่นหนึ่งแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวหนึ่งปั่นนะคะ แล้วก็เป็นไฟรายทอด หรอ
โอชิมขึ้นมา
อ๋อเชฟเขามากี่โมงอะ
อ๋อ
เที่ยงโอเคงั้นเอาแค่น้ำก่อน
ครัวเปิดเที่ยง โอเค
หมูเอาอะไรอ่ะ
รอหมูสั่งน้ำมะพร้าวใช่เดี๋ยวพี่เขาไว้นี่ให้
อ๋อ เออ
อ่ะ หมูร้อน แต่สวยมากเลยอ่ะ ร้อนเท้า เวลาที่ต้องกลับแล้วค่ะทุกคนนี่ดูสิเดี๋ยวให้ดูน้ำก่อนเนาะ น้ำใสมากเลยอ่ะ อู้มีปลาด้วยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรารอเรือมารับที่ท่าตรงนี้นะคะ น่าจะมาประมาณเวลาบ่ายโมงนะแล้วก็นั่งกลับไปอีก1 ชั่วโมงแล้วเราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ก็ทริปนี้โอเคนะทุกคนได้มาพักผ่อนน้ำใสด้วยอาจจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยเนาะก็ปกติหน้าฝนนะคะ ใครดูถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วก็ถ้ามีคลิปหน้าเนี่ยจะได้เด้งขึ้นรู้ก่อนใครเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมูจะพาไปเที่ยวกันอีก ที่ไหนรอดูได้เลยค่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.